กลับเข้ามาสู่ช่วงสังคมออนไลน์นะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมกับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อยู่นะครับและวันนี้พิธีกรรับเชิญของรายการของเรานะครับอาจารย์สมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแน่นอนครับบก.ลายจุดวันนี้มีเรื่องที่ตื่นตระหนก
โลกในสังคมออนไลน์
สังคมออนไลน์ตื่นตระหนกไหมครับ
ถือว่าเป็นโลกที่สี่นะแต่ว่าอันนี้เขาจั่วหัวว่าที่เดียวในสามโลกเวลาเราพูดถึงในสามโลกเนี่ยเราไปถึงโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็โลก
อ่ะ
อืม
แต่นี้อันนี้โลกออนไลน์
โลก
ครับ
โลกที่สี่แต่ว่า
ที่สี่เป็นโลก virtual โลกไซเบอร์
ใช่ใช่แต่ว่าผมผมชอบภาพนี้มากเลยข้อความเขาเด็ดมาอ่ะขึ้นมาเลยครับภาพที่หนึ่งเขาบอกว่าที่เดียวในสามโลกแก้รัฐธรรมนูญในรัฐสภาบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครอง
ครับ ครับ ครับ
ประกาศเป็นรัฐาธิปัตย์บอกว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญไม่เป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม
ที่เดียวในสามโลกอันนี้
อันนี้สามโลกอันนี้อาจจะหมายถึงประเทศโลกที่หนึ่งประเทศโลกที่สองประเทศโลกที่สามหรือเปล่า
เออใช่
อันนี้โลกที่สี่
แล้วนี่
เออคือไม่รู้แหละคุณสุเทพ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ที่ อยู่
Thailand only Thailand only
เดี๋ยวก่อน ไทยแลนด์อยู่ในโลกโลกประเภทไหนโลกประเภทโลกพัฒนาแล้วกำลังพัฒนาหรือยังไม่พัฒนา
เป็นที่เดียวในสามโลก
ที่อยู่ทั้งสามโลกเลย
ไม่มีเลย
นะไม่มีอาจารย์ว่าไง
ผมว่าเราเราเป็นประเทศพัฒนาแต่ว่าบางคนเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งไม่พัฒนาแต่คนส่วนใหญ่เขาอยากให้ประเทศนี้พัฒนา
หาไม่ได้ ครับ อืม
อืมในทางการเมืองถือว่าพัฒนาหรือยัง
พัด
พัฒนาเรามีประชาธิปไตยต่อเนื่องมาตั้งหลายปีเพิ่งจะมีปัญหาช่วงไม่กี่ปีนี้เอง
เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถามประวัติศาสตร์ทางการเมืองนิดนึงในทางรัฐศาสตร์มันมีไหมประเทศที่มันพัฒนาไปสู่ความเป็นไปสูงสุดแล้วคือไปถึงจุดที่มันเรียกว่าเลยเลยยุคแบบความล้าหลังไปแล้วแล้วมันถอยกลับมาได้นี่มีไหมประเทศไหนที่มันเป็นแบบนั้น
อืม ก็ผมคิดว่าในโลกที่สามมันมีอย่างนี้เยอะนะครับคือการพัฒนาประชาธิปไตยในโลกที่สามเนี่ยมันจะมีขาขึ้นขาลงอย่างเช่นสัก
อ๋อมัน
สิบปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วตอนที่มาโกสเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยอันนั้นก็เป็นยุคตกต่ำของฟิลิปปินส์
อ่า ครับ
อืม
นะครับหลังจากนั้นพอไล่มาโกสไปก็เปลี่ยนประธานาธิบดีบ่อยมีความไม่มั่นคงทางการเมืองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประชาธิปไตยก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ แต่เขาดีขึ้นเรื่อยๆเขาไม่มีถอยหลังกลับ
ดีขึ้นเรื่อย
ไม่ถอยหลัง
อินโดนีเซียเนี่ยชัดเจนเลย
อ่า
พัฒนาไปถึงถึงที่ว่าประชาธิปไตยเขาแข็งแรงมากๆ
ๆครับ
อืม
ประธานาธิบดีเขาเนี่ยโอ้โหบัมบังเนี่ยนะสุดยอดประธานาธิบดีเลย
ครับ
อืม
ทำให้ประเทศเขามั่นคงมาก
อืม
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 ของไทยเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเราเป็นแนวหน้าของประชาธิปไตยในในภูมิภาคนี้
เขาต้องมาเรียน
โอ้ผมจำได้ตอนมีรัฐธรรมนูญสี่สิบนะโอ้โหทั่วโลกฮือฮากันเพราะ
ครับ
อ่า
เรามีรัฐธรรมนูญมาจากประชาชนนะ
ครับ
ครับทันสมัยมาก
แล้วก็ ทันสมัยแล้วก็มีความเป็นประชาธิปไตยสูงมากหรือว่าเป็นต้นแบบของหลายๆประเทศจำได้ว่าพวกพวกรัฐสภาต่างประเทศต้องมาดูงานประเทศไทย
ครับ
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 เป็นที่ดูงานของนักการเมืองของนักรัฐที่ทำงานอยู่ในสภา
ใช่
ครับ
เดี๋ยวนี้มีไหมอาจารย์ได้อ่านข่าวเจอผ่านๆไหมเดี๋ยวนี้มีเอ่อ
เดี๋ยวนี้เขาขอเข้ามาเลย
มาดูมาเลย
ขอเข้ามาช่วยเป็นกรรมการมาเยียวยาประเทศไทย <laughs> ก็ไม่ได้มาดูงานนะก็บอกประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นขอเข้ามา
อะไรนะ บัญชีมูลบัญชีมูลแต่เขาปฏิเสธด้วยนี่คุณสุเทพปฏิเสธ
อ่า คือวันก่อนนักร้องเกาหลีเข้ามาไม่เห็นใครปฏิเสธเลยหูเขาไปต้อนรับเต็มสนามบินเลย
อืม
คนที่บันคีมูลคือคนที่คนเกาหลีภูมิใจที่สุดสุดยอดของเกาหลีมาเป็นเลขาสหประชาชาติจอกจะมาเมืองไทยมาช่วยไกล่เกลี่ย
อืม เออ
ปรากฏคนไทยไม่ยอมแต่ไอ้นักร้องเกาหลีเนี่ยยอม
คนกลาง อันนี้เขาคนกลางจริงไหม
จริงจริงจริง
คนกลางใช่ไหม
จริง
ไม่เอานะแต่นี่ก็เป็นเรื่องเรียกว่าในสามโลกนี้เป็นเรื่องประหลาดแล้วก็
ครับ
ผมเข้าใจว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้นะ wording คำที่มีการอภิปรายมีการพิมพ์เยอะที่สุดในทาง
ครับ
ครับ
การเมืองคือคำว่ารัฐาธิปัตย์
ครับคน
ใช่
คำ
งงว่าแปลว่าอะไร
ใช่อาจารย์อะมีคน <laughs> มีนักวิชาการบางท่านเขาบอกว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ยแปลไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนจะตีความ
ครับ คือมันเป็นคำซึ่งในภาษาอังกฤษมันไม่มีด้วยซ้ำไปนะในภาษาอังกฤษมันมีคำว่าอำนาจอธิปัตย์นะครับ sovereignty
อืม
อืม
มีองค์อธิปัตย์ the sovereign มี
อืม
อืม
แต่คำว่ารัฐาธิปัตย์ผมคิดว่ามันเป็นคำในเมืองไทยไงเป็นคำซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจาก
อืม ประดิษฐ์ประดิษฐ์คิดค้นอืม
รัฐประหาร
อืม
นะครับสักสองสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยมีรัฐประหารแล้วก็
ครับ
ศาลก็บอกว่าทหารบอกว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์
อืม
คนรัฐประหารบอกตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจสูงสุดในรัฐเพราะฉะนั้นออกกฎหมายอะไรก็ได้
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยศาลก็ไปวินิจฉัยตามทหารที่ยึดอำนาจว่าทหารยึดอำนาจแล้วเป็นรัฐาธิปัตย์เพราะฉะนั้นออกกฎหมายอะไรก็ได้
อืม
คือคำว่า
อย่างเช่นประกาศคณะปฏิวัติ
ครับ
คำว่ารัฐาธิปัตย์ใช้ครั้งแรกในโลกที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหน
ที่ฝรั่งเศส
อืม
อืม
พระเจ้าหลุยที่สิบสี่
อืม
ที่โกษาปานเราไปเยี่ยมอ่ะพระเจ้ายาโกษาปานน่ะนะ
อืม
หลุยที่สี่บอกตัวเองว่า I'm the state
อืม
อืม
ข้าคือรัฐนั่นแหละรัฐาธิปัตย์เป็นประมุขแห่งรัฐ
อืม
นั่นเองคือคุณสุเทพเป็นใครก็ไม่รู้นะ
เป็นกำนัน
บางอาจนะเป็นอาจจะเป็นบางอาจจริงๆอ่ะนะเป็น
หรือว่าเป็นหลุย
แต่ว่าน่าจะมีคนไปยื่นเรื่องนะครับ
ตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นองค์ประมุขของประเทศ
ไม่ไม่ครั้งแรกที่คุณสุเทพพูดมาเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะนะ
ครับ
โอ้โหที่ว่าที่ว่าเสียเซลล์คือมีคนพูดว่าเอ้ยนี่เป็นไปได้ไหมว่าคุณสุเทพนี่อาจจะหลุดปากแบบพลาดพลั้งไป
น่าจะไม่ใช่
ไม่ใช่นะนี่รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามหรือสี่แล้ว
อันนี้พูดเป็นระบบมาก
ต่อเนื่องแล้วมีการพูดถึงว่าจะตั้งนายกเอง
ครับ
ครับ
จะทำรายชื่อเองตั้งเองทุกอย่างแล้วประกาศต่อสาธารณชนเสร็จแล้วก็จะทูลเกล้าให้ในหลวงลงพระปรมาภิไธย
อืม โหใหญ่ขนาดนี้เลยสุเทพ
ใหญ่ ธรรมดาเนี่ยเขามีแค่โผครมและนายกนำชื่อขึ้นทูลเกล้ากราบบังคมทูล
ฮะ แล้ว
แล้วแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
คือคือในบางยุคเนี่ยเรา เรายังบอกเลยว่าโผครม.เปิดเผยก่อนก็ไม่ไม่
เออ
ไม่ได
บังควร้ ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่ได้ไม่ได้ส่งโปรดเกล้าออกมาแต่ว่าคุณสุเทพเนี่ยตั้งเองหมดเลย
ต้องโปรดก่อน
แล้วเชื่อไหมเขาบอกว่าเนี่ยมีเขาบอกว่าจะตั้งครม.โดยที่ไม่มีคนของคนของเขาบนเวทีเลย
ครับ
เชื่อไหม
<laughs> ไม่ค่อยเชื่อครับ
ไม่เชื่อนะ
คืออย่างนี้เราเชื่อ
นะ
เพราะว่าครม.ทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนแต่เป็นลูกน้องคุณสุเทพคุณสุเทพจะปลดก็ได้จะเสนอใหม่ก็ได้ไง
อ๋อ
อ๋อใช่เพราะแกบอกว่าแกจะเก็บนกหวีดไว้
ครับ
เขาก็ทำตัวแบบเลนินไงเลนินตอนปฏิวัติที่
ถ้า อืม
รัสเซียเป็นโซเวียตเนี่ยนะ
อืม อืม
เลนินไม่ได้รับตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเดียวแต่คณะรัฐบาล
อ่า บริหารไป
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับเลนินคนเดียว
ครับ
สั่ง
เป็นผู้นำเบ็ดเสร็จสูงสุด
แต่ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจคือน่าจะมีคนไปยื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญว่าสิ่งที่คุณสุเทพพูดเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญไหมการประกาศว่าตัวเองจะเป็นรัฐาธิปัตย์การประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนทูลเกล้าชื่อนายกการประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนทูลเกล้าชื่อคณะรัฐมนตรีการประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนทำทั้งหมดในกระบวนการตรงคนเดียวเนี่ย
อืม ไม่แต่ว่าเพราะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะตอบว่ายังไง
เพราะว่าถ้าสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยเวลาก็ประกาศไอ้ธรรมนูญการปกครองใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็หมายความว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบก็จะหมดสลายล่มสลายไปเมื่อรัฐธรรมนูญห้าสิบล่มสลายไปแล้วไม่มีอยู่แล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อ่า ครับ องค์กรทั้งหลาย
ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอยู่จริง
อืม
จะไปถามศาลรัฐธรรมนูญในเวลานั้นเนี่ยการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอยู่หรือว่าจะไม่มีเนี่ยนะก็ต้องให้
ครับ
ให้คุณสุเทพเนี่ยประกาศในประกาศคณะ กปปสฉบับที่หนึ่ง
ครับ
บอกว่าเนี่ยบัดนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญได้หมดสภาพไปแล้วแต่ว่าจะให้คงไว้ซึ่งองค์กรเหล่าดังต่อไปนี้อะไรเงี้ย
แต่ปีสี่เก้าก็ทำเงี้ยที่ที่ยกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ว่าเก็บไว้แต่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าครับ
ไม่ไม่เขาไม่ได้เก็บตอนนั้นเขาเก็บไว้ในกสุม
ครับ ต ลาการตุลาการรัฐธรรมนูญ
เขาเขาล้มล้างไปก่อนแล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนละองค์กรกัน
อ่าใช่ ครับ ใช่ อ่าใช่
เออ
เพราะรอบนี้ถ้าทำอาจจะไม่ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญก็ได้เพราะว่า
เป็นพวกเดียวกัน
ตัดสินแบบ
ดูดูดูแล้วดูดีดูดี
หรือยังไง
ตัดสินคล้ายๆแนวทางเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าผมเห็นด้วยว่าน่าจะมีคนไปยื่น
แต่ว่าใน
ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการการกล่าวการกระทำดังกล่าวของนายสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคพวกเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
ใช่เพราะว่าถ้าเกิด
คือผมว่าไม่ต้องยื่นเลย
ฮะ
วินิจฉัยแล้วไม่
ไม่ล้มล้างนะ
ไม่ไม่ไม่วินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว
ถ้าถ้าไม่เนี่ยพรุ่งนี้ทั้งสองท่านก็ไปประกาศตัวเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็เสนอชื่อนายกเองมั่งแข่งกับคุณสุเทพเพราะว่าถ้าคุณสุเทพทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันเพราะเราเท่ากัน
อืม
แล้วนี่ผมขอถามความรู้หน่อยพอดีผมอายุยังน้อยอาจารย์ว่าจะมาถามอาจารย์พอดีคุณสุเทพเนี่ยกล่าวไว้ถึงมาตราสิบเจ็ด
ครับ ครับ ใช่
อืม
สมัยจอมพลสฤษดิ์
โอ้โหอันนี้เลยมันแย่สุดแล้วเป็นมาตราที่สื่อมวลชนทั้งทั้งประเทศไทยนี่เกลียดมาก
มาตราสิบเจ็ด
จะจับใครยิงเป้าก็ตามสบายจะจับใครเข้าคุกก็ได้ก่อนเลยเพราะมีมาตราสิบเจ็ดจะยึดทรัพย์ใครตามสบายปิดหนังสือพิมพ์ก็ได้จะทุบแท่นพิมพ์ใครก็ไม่ผิดกฎหมาย
เป็นหนังสือพิมพ์ยังไงก็ได้
ต้องขึ้นศาลไหม
ไม่ต้องเพราะมีมาตราสิบเจ็ดตามรัฐธรรมนูญ
ไม่ต้องขึ้นศาล
อืม
มอบอำนาจเต็มให้นายกรัฐมนตรีทำอะไรก็ได้
มาตราเจ็ด สั่งเลยเช่นไอ้คนนี้บอกว่ามีมีมีลักษณะเป็นภัย
ครับ
จับไปยิงเป้า
อืมคือผมว่าการที่คุณสุเทพประกาศมาตรา สิบเจ็ด เนี่ยนะครับเป็นเรื่องซึ่งใครก็ตามที่คิดว่าคุณสุเทพยังเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับสื่อมวลชนหรือนักวิชาการเนี่ยถ้าคุณยังพูดอยู่เนี่ยคุณต้องเลิกนะครับมาตรา
อืม
สิบเจ็ด เนี่ยคุณสุเทพเป็นศาลด้วยนะครับทูลเกล้าชื่อนายกด้วยตั้งตัวเองเป็นศาลวินิจฉัยว่าใครผิดเนี่ยคนนั้นถูกลงโทษทันทีไม่มีกระบวนการสอบสวนไม่มี
อืม
ครับ
กระบวนการซักฟอกการแก้คดีไม่มีนะครับ
จับ มีมีแค่จับอย่างเดียวจับแล้วยิงเป้าเลยจับแล้วยิงเป้าเลย
คุณสุเทพคือศาลมาตราสิบเจ็ดคุณสุเทพคือศาล
อืม
คือผมว่านะคนใครในโลกเนี่ยได้อำนาจมามักก็จะหลงอำนาจนะ
อืม
แต่บางคนยังไม่ทันได้อำนาจเลยครับคุณผู้ชม
ไปซะละ
หลงอำนาจตั้งแต่ยังไม่ได้อำนาจเลยนะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ธรรมดาเขาต้องใช้เวลาประมาณเนี่ยอย่างน้อย สามสี่ ปีนะกว่าจะเริ่มหลงอำนาจนะว่าข้านี่เจ๋งข้านี่ใหญ่นะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ครับชายผู้หนึ่งซึ่งเยียวยาอยู่ที่กปปสเนี่ยนะครับเป็นผู้นำตอนนี้อยู่นะ
อืม ครับ อืม
นะอยู่ที่ศูนย์ลุมพินีเนี่ย อาจจะอยู่ใน
ภาวะ
ภาวะ โลกร้อนก็ได้อากาศมันร้อนอ่ะถึงแม้ในสวนอาจจะเย็นนะแต่โลกมันร้อนอ่ะเกิดอาการ
แต่ แต่ว่าผมนี่อ่าน ผมนี่อ่านภาษาท่าทางนะสายตาคุณสุเทพน้ำเสียงใบหน้าการเคลื่อนไหวเวลาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกแกลอยๆยังไม่รู้
ครับ ครับ
รู้สึกไหมว่าแกไม่ได้พูดแบบในลักษณะแบบรู้สึกว่าชิลๆหรือรู้สึกมั่นใจแต่ตาแกลอยๆดูแบบดูผมผมว่าแกต้อง
ผมเนี่ย อืม
ผม
ส่งไอ้พวกอะไรนะพวกแคลเซียมหรืออะไรที่น้ำดื่มเกลือแร่ให้ให้ทานบ้างนะครับผม
ครับ คือคือผมเนี่ยมีทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าผมรู้สึกว่าคุณสุเทพพูดเนี่ยแต่คงไม่ได้กะจะเอาอย่างนี้จริงๆแต่ว่า
อืม
พูดเพื่อให้มัน มันดูสุดขั้วไปเรื่อยๆเพื่อที่ในที่สุดเนี่ยคนอื่นที่จะเข้ามาเป็นนายกโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนจะดูดีหมด
อ๋อ
ใช่ไหมคือคือการที่คุณสุเทพพูดได้สุดขั้วขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณปรีดีาธรก็ดูดี
อืม
คุณอานันต์หรือคุณอาสาสารสินก็อาจจะดูดี
อ๋อทำแบบรัฐธรรมนูญปีห้าศูนย์เลยใช่ไหม
อย่างนั้นนะครับอาจารย์เพราะว่า
ถึงแม้จะจะแย่จะแย่ขนาดไหนก็บอกก็ยังดีกว่าเอารัฐธรรมนูญที่คมชร่างเอง
ให้คมชเลือก ผมคิดว่าคุณสุเทพจะใช้สูตรแบบนั้นก็คือว่าในปี
เหรอ
เออ
ห้าสิบเนี่ยประชาชนยอมรับรัฐธรรมนูญของคมช
ครับ
เพราะมีกฎหมายตกมาตราหนึ่งบอกว่าถ้าไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบเนี่ยคมชจะเอารัฐธรรมนูญไหนมาใช้ก็ได้คนก็เลยกลัวก็เลยเอารัฐธรรมนูญปีปีที่คมชร่างแต่รอบนี้ผมคิดว่าคงจะคล้ายๆกันก็คือเสนอให้มันสุดขั้วไปเลยแล้วคนก็ฟังแล้วก็ตกใจพอตกใจก็รู้สึกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณสุเทพเราเอาหมด
อ๋อ
อืม ผมผมผมเสนอเอาคุณสุเทพเลยดีไหมคือผมกลัวอย่างนี้ดีกว่าผมผมประเมินไม่ได้ว่าคุณสุเทพจะไปเลือกใคร
มัน มัน ครับ
ผมผมเสนอว่าคุณสุเทพเลือกตัวเองเลยได้ไหมคือมันจะได้รู้ไปเลยเพราะตอนนี้เราไม่เคยรู้เลยว่านายกคนกลางที่จะมาเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยคือใคร
อืม
อืมเพราะเราไม่มีชื่อไง
นะครับ เพราะเออไม่มีชื่อแล้วมันก็จินตนาการมีแล้วไปพาดพิงคนนู้นคนนี้บางทีดูไม่ดีนะ
ครับ
บางทีก็อาจจะไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องหรือยังไงก็แล้วแต่
อืม
เอาแค่เพื่อความมั่นใจเสนอชื่อคุณสุเทพไปเลยเราจะได้ชัดๆว่าเออ
ครับ
ครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีชื่อสุเทพเทือกสุบรรณนี้พอยอมรับได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำคำเดียวในโลกออนในเรียกว่าการปราศัยในโลกอะไรก็กำลังอภิปรายกัน
อืม ครับ
ครับ
อ้าวอ่ะ
รัฐาธิปัตย์
อืม
อ่าอ้าว
อ่ะภาพที่สองนี่กินเวลาไปครึ่งครึ่งครึ่งรายการผมอันนี้เป็น
ครับ
เป็นเรื่องของมูลที่กระจกเงาเนี่ยมีเนื่องจากเกริ่นก่อนมีโฆษณาอันหนึ่งดังมากเลยของไทยประกันชีวิต
อ่า อ่า
ครับ
นะไทยประกันเนี่ยก็มีโฆษณาหลายอันปูอะไรนะอะไรปูชิวอะที่มา
ครับ อืม
สีสีซออะไรดังๆเนี่ยนะหลายๆอันเนี่ยดูแล้วน้ำน้ำน้ำหูน้ำตาไหลทีนี้เรื่องนี้มันเกิดว่ามันมีประเด็นว่าในเรื่องตัวละครเองเนี่ยไปให้เงินขอทาน
อืมครับครับ ครับ อืม
อ๋อ
แล้วไปให้เด็กขอทานประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่า
ดูสิมันดูเหมือนกับเป็นคนที่มีความเมตตาปราณีไง
เป็นการ ใช่
คนไทยมีความเมตตากรุณาอืม
ใช่ ทีนี้เนี่ยมูลที่กระจกเงาเนี่ยเขามีโครงการยุติธุรกิจขอทานเด็กเนื่องจากว่าทำ
ครับ
ครับ
วิจัยแล้วเขาพบว่าการที่ปัจจุบันนี้มีการนำเด็กเนี่ยเข้าสู่ ธุรกิจเนี่ย
อืม
ครับ
ธุรกิจขอทานเลย
ครับ
และมีการนำเข้าอยู่เนี่ยจำนวนมาก
ครับ อืม
และการที่ไปบริจาคเงินเนี่ยให้ช่วยเหลือเนี่ยให้กับเด็กที่เราเห็นว่าโอ้โหน่าสงสารเด็กจะ
ครับ
อืม
ได้ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆแล้วการให้เนี่ยเป็นการตอกตะปู
ครับ
ใส่ขาเด็กเลยเด็กจะไม่มีทางออกจากจากบน
อืม
ครับ
ฟุตบาทเลย
เด็กบางคนโดนขโมยมาเด็กบางคนโดนขโมยไม่พอยังไปทำให้พิการด้วยเพื่อให้ดูน่าสงสารเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นสมัยก่อนนะที่
อืม
สมัยนี้ยังมีไหม
มีข่าว คือมันมีข่าวเล่าลือกันในสมัยก่อนแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันยังมันยังไม่มี
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าในมันมีมันมันมีหนังเรื่องในหนังอินเดีย
สลัมด็อกมิลเลนแนร์
อันนั้นแหละไอ้นั่นแหละอันที่ในในไอ้นั่นก็
อ่า
ตัดตัดแขนเด็กคว้า
ในอินเดียก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คว้าตาเด็กให้ตาให้เด็กตาบอดเพื่อที่จะให้เอาเด็กมา
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าใน
ขอทาน
เอาล่ะ
เมืองไทยยังไม่มีแต่ที่เราเห็นคนพิการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเขมร
ครับ
ครับ
เพราะว่าเขมรก็มีสงครามยังมีกับระเบิดมี
อืม
ครับ
อะไรไปเหยียบระเบิดแล้วก็เข้ามากัน
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากช่วยเด็กเหล่านี้เราจะทำยังไง
ก็ คือหนึ่งก่อนเลยต้องต้องต้องบอกก่อนว่าการการไปบริจาคเงินให้เด็กเนี่ยมันไม่ใช่การช่วย
ครับ
อืม
แต่มันเป็นการทำให้มีเด็กจำนวนมากขึ้น
อืม
ครับ
เข้าสู่เพราะยิ่งถ้าเอาเด็กมาเสร็จแล้วคนให้ตังค์ ก็จะมีการนำเข้าเด็กคนอื่นเนี่ยมานั่ง
มันมีแก๊งค้ามนุษย์อยู่
ใช่มันเป็นกระบวนการเด็กมานั่งเองไม่ได้ที่เราเห็นเนี่ยเด็กนะอันนี้เป็นเทคนิคนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งขอทานเด็กเล็กๆนั่งขอทานอยู่คนเดียวล่ะแล้วเราไม่เห็นผู้ใหญ่เลยนะ
ครับ
อืม
คุณอย่าคิดว่ามีผู้ใหญ่นะ
ครับ
คุณมองในรัศมีประมาณสักยี่สิบเมตรคุณจะเห็นผู้ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยนั่งเฝ้าเด็กคนนี้อยู่ในสายตา
อืม
อืมดูว่าได้เด็กได้เงินเท่าไหร่
เขากลัวเด็กหนี
ถูกต้อง
อืม
และเด็กเนี่ยจะมีการจัดวางมา
อืม
เรื่องนี้ถ้าคุณสงสัยนะคุณถามแม่ค้าที่เขาขายของอยู่บริเวณนั้น
ครับ
ครับ
และแม่ค้าเหล่านั้นเนี่ยจะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้ดีแม้แต่จุดที่นั่งขอทานกันอยู่ตอนนี้นะมันเหมือนเป็นการจองแผงนะ
ครับ
อืม
หมายความว่า location ดีๆอย่างเช่นตามรถไฟฟ้าหรือตามสะพานลอยเนี่ยอยู่ดีๆหนูอาจารย์อยากจะไปทดลองไปนั่งเนี่ยนะไปนั่งขอโทษทีหมายหมายว่าทำทำการทดลองคือหมายความว่ามัน
ครับ ใส่ ต้องใส่แว่นตาดำๆแล้วก็ทำเหมือนคนตาบอด
เออ ใช่ถ้าจะไปนั่งนี่ซีซัวไปนั่งแล้วดูเห็นว่าเออ location ดีมีคนเดินผ่านเยอะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะอาจารย์ไม่ได้ตะตังนะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะได้อย่างอื่นลอยมา
ครับ อืม
คือเขาไม่เขาเขาเซ้งแผงกันเลยอะนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแล้วก็
ครับ
เออ
เป็นเรื่องดราม่ากันในในโลกออนไลน์เพราะว่ามูลนิธิกระจกเงาเขาขึ้น
ครับ
Facebook ในใน Facebook ของมูลนิธิกระจกเงาแล้วมีการอภิปรายกันเรื่องนี้แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็มีการพูดคุยส่งข้อสารว่าไม่มีเจตนาในการส่งเสริมแต่ว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
เห็นว่าพยายามจะสร้างตัวละครมาให้สร้างจิตสำนึกจิตสำนึกเรื่องนี้ก็จบลงด้วย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ดีแต่ว่า อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่ง
นะต้องหยุดต้องหยุดการให้เพราะการให้เป็นการต่อให้เกิดเรื่องราวที่เลวร้ายกว่าที่คุณคิดอีก
อืม อืม
เขาใช้สโลแกนว่าหยุดทำบุญในธุรกิจบาป
ครับ อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ครับ อ่าต่อ
อืม
นะครับอ่ะ
ไปภาพต่อไป
ภาพต่อไปนะครับเป็นภาพอ่ะเรื่องคนต่างด้าวแต่กี้จริงๆก็มีเรื่องประเด็นคนต่างด้าวนะเด็ก
อ๋อนี่
ครับ
ที่เป็นคนต่างด้าว
อ่า
คือก่อนที่ทางนปชเสื้อแดงจะมีการชุมนุมใหญ่เนี่ยมันมีการโหม
ครับ
หรือว่าเป็นการทำ ไอ โอ
ครับ
อืมแปลว่าอะไรฮะ ไอ โอ
ไอ เอ่อ Information Operation
อ่าปฏิบัติการข่าวสาร
เออคือเป็นการทำให้เห็นก่อนว่าเนี่ยที่บอกว่านปชเสื้อแดงจะมาชุมนุมใหญ่เนี่ยที่ว่าคนจะมาเยอะๆซึ่งฝ่ายตรงข้ามตรงกันข้ามเนี่ยเขา
อ๋อ
ครับ
ครับ
คิดว่าจะมีปริมาณอยู่พอสมควร
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้อง discredit
ครับ
เรียกว่าเตะเตะตัดขาก่อน
ครับ ปรากฏว่าทางฝ่ายเสื้อแดงเป็นต่างด้าวหมดเลยนะครับถ้ามีบัตรประชาชนล่ะ
นะครับ นี่แหละที่เขาเป็นการตอบโต้กันผมว่าเรื่องนี้มันขำนะในโลกออนไลน์มีการอภิปรายกันขำดี
อ๋อ ครับ ครับ
คือทั้งคุณมัลลิกาและหลายๆคนเลยก็ก็บอกว่าเนี่ยพวกเสื้อแดงกำลังขนต่างด้าวมานะ
พูดถึงคุณมาริกาเมื่อวานนี้แกแชร์ภาพอะไรก็ไม่รู้โดนด่าเละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมีมีเรื่องต่อไปแต่ใช่แต่ว่าขออันนี้นิดนึงก่อนปรากฏว่าทางนปชเนี่ยเขาแก้เกมโดยการให้ผู้ชุมนุมเนี่ยชูบัตรประชาชน
มีใช่ไหม อ่า ครับสู้ไปอืม
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ่ายกปสก็ถูกตอบโต้กลับโดยการนำภาพคุณสาธิตเซเกา
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นต่างด้าวจริงๆตัวจริง
อืม
ไปขึ้นเวทีเนี่ยมาโชว์
ครับ
ครับ
หมายความว่าเอ่อฝ่าย ฝ่ายกปสไม่สามารถเอาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงได้ว่ามีการจ้างคนต่างด้าวจริงๆมาชุมนุมกับนปช
อืม
ครับ
ในขณะที่ฝ่ายนปชเนี่ยเอาภาพคุณสาธิตเซเกาเนี่ยขึ้น Facebook กันเลย
ครับ
อืม
ถล่มกันเลยว่าเนี่ยหลักฐานเลยถ้าพูดเรื่องต่างด้าวนะ
ครับ
ถ้าพูดเรื่องต่างด้าวก็นี่แหละ ต่างด้าว
อืม
อืม
ที่ขึ้นเวทีกปปส
ไม่แต่ผมรู้สึกการเถียงกันในเรื่องนี้ในเมืองไทยมันเลวร้ายหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆต่อจะเป็นต่างด้าวหรือไม่เป็นมันไม่ใช่ปัญหาของการอยากแสดงออกทางการเมืองอย่างผมไปเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่อเมริกาเริ่มทำสงครามในอิรักอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นะครับในมหาวิทยาลัยก็มีนักศึกษาไปรวมตัวกันประท้วง
อืม
ที่รัฐบาลอเมริกาไปทำสงครามเนี่ยพวกเราก็ไม่ใช่คนอเมริกาฮะเราก็ไปประท้วงมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรไง
อืมถูกจับป่ะป่ะล่ะ
คือ ไม่โดนฮะไม่โดนคือ
อ่ะถ้าโดนจับได้น่ะนะอาจจะผิดก็ได้
ไม่หรอกครับเพราะว่าการชุมนุมไม่ได้ผิดกฎหมายไงอาจารย์ผมคิดว่าการเป็นต่างด้าวมันไม่ใช่ปัญหาถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ยเขาอยากจะไปทำอะไรมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมเพราะเราจะรวมเป็น
ครับ อ๋อ ครับ
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็น เอ อี ซี กันอยู่แล้วแต่ละเวลาเราโจมตีกันเนี่ยเรามาโจมตีว่าไอ้นี่พม่าไอ้นี่เขมรไอ้นี่ลาวเนี่ยผมว่ามันเป็นการโจมตีที่มันก็ไม่ค่อยสร้างสรรค์
อืม
ใช่
ไง
คือบอกว่าตามหลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยบุคคลเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้ไม่มีสัญชาติไทย
ครับ
หรือไม่มีสัญชาติในประเทศนั้นๆเนี่ยก็ควรมีสิทธิในการที่แสดงออกตามหลักสิทธิมนุษยชน
ครับ ได้ ใช่ถ้าเขาไม่ทำอะไร
ครับ
ถ้าเป็นการ
ผิดเนี่ยไม่มีปัญหาฮะ
ถูกถูกถูกอันนี้ผมเห็นด้วยนะประเด็นนี้
อืม ครับครับอ้าว
นะครับแต่ว่านี่เป็นวาทกรรมเรื่องต่างด้าวกัน
ครับ
ครับอ่ะภาพต่อไป จริงๆผมผมจะหยิบภาพภาพหนึ่งมาผมขออภัยนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นจริงๆต้องมีภาพอีกภาพหนึ่งเทียบเคียงผมขออภัยมันไม่ได้เอามา
ครับ อืม ครับ
มันเป็นภาพที่หลังเหตุการณ์การชุมนุมที่ที่
อืมที่ถนนอุทยานอ่าครับ
ที่ อักษะ อ่า คือหมายความว่าหลังหลังชุมนุมปุ๊บเนี่ยมันจะมีขยะจำนวนมาก
ครับ
นะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีภาพนั้นเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
อืม
นะครับภาพนี้เป็นภาพอัปเดตเขาบอกว่าหลังถึงคือเขาวิจารณ์พวกเสื้อแดงว่าเวลาชุมนุมเสร็จปุ๊บเนี่ยขยะเยอะ
อืม
ทุกเวทีเลย นะครับการ
ทำไมขยะถึงเยอะรู้ไหม
ทำไมฮะ
เพราะคนมันเยอะไง คนมันเยอะก็มาพร้อมขยะนั่นแหละ
ใช่ใช่แต่แต่ว่าเขาเขาวิจารณ์ว่ามันน่าจะมีหลักการการบริหารจัดการ
อ่า ครับ
อืม
นะแต่ว่ายังไงก็แต่ฝั่งฝั่งกปสเนี่ยเขาก็เรียกว่าแชร์กันสนั่นหวั่นไหว
แม้แต่เรื่องนี้ผมไม่อยากจะเถียงแต่คือบังเอิญบ้านผมเนี่ยใกล้จุดชุมนุมของทุกฝ่ายฮะ
เออ
ครับ
เวลาเสื้อเหลืองมีเวลานกหวีดมาเป่านกหวีดมามาจะบุกสถานที่ราชการเนี่ยแถวบ้านผมก็ขยะเยอะไม่ใช่น้อย
ครับ
เออ
บางทีชุมนุมกันเสร็จสองวันขยะยังไม่ไปแล้วนอกจากขยะเนี่ยบางทีมีของเสียซึ่งไม่พึงประสงค์
ใช่
เออ
อืม
เข้าออกปากซอยในบ้านในกลิ่นคลุ้งไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้น
ของเสียที่ไม่พึงประสงค์
แอมโมเนียแอมโมเนีย
นะฮะ
แอมโมเนีย
สารพัดกลิ่นที่หายากด้วย
คืออาจารย์จะยืนยันว่าทุกสี
บางทีเดิน ผมคิดว่าเป็นทุกสีมันเป็นเรื่องคนไทยที่
ครับ
ไม่ค่อยคิดถึงที่สาธารณะแล้วอยากจะทิ้งอยากจะปล่อยอะไรเรี่ยราดก็ทิ้ง
หรือว่ามันไม่มีระบบป่ะระบบมันรับมือไม่ได้
คือคือมันมีแต่ว่าผมเห็นนะคือผมก็แอบไปสังเกตการณ์อยู่
อืม
อืม
ถังขยะก็มีมีแต่มันเต็มทุกถังเลยมันคนมันเยอะไงมันก็ลำบากนะ
ใช่
คือเขาอย่างนี้ผมให้รายละเอียดก่อนว่าเขาการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวนะเขาเตรียมถัง
เวลาชุมนุมเนี่ย ครับ
ครับ
ขยะขนาดใหญ่นะ
ใช่
อืม
พันกว่าใบนะ
ครับ
ไม่พอไง
พันกว่าใบไม่พอ
ไม่พอล้นทุกใบเลยเพราะว่า
ใช่
อืม
ไปถึงคนมันเยอะไงตั้งหลายหมื่นน่ะเป็นแสนมั้ง
อืม
ครับ
นะครับก็เรียกว่าคนเยอะเกินผมไม่แอบไปปลอมตัวไปเดินแถว
อืมทีนี้ก็
ใส่ใส่วิกไหมใส่หนวด
นั้น ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่หนวด
ไม่ใส่เลยเพราะแถวแถวนี้ไม่ต้องแต่ถ้าไปสวนลุมอาจจะต้องปลอมตัวอยู่
ครับ ก็ก็ต้องฝากผู้ชุมนุมนะครับในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเสื้อไหนชุมนุมเสร็จหิ้วขยะกลับบ้านไปทิ้งที่บ้าน
ไม่ไม่ผมผมคิดว่าเรื่องนี้ดีนะคือผมอย่างนี้ก่อน
อืม
ผมคิดว่าการวิจารณ์ว่าเนี่ยการชุมนุมเสร็จแล้วเนี่ยมันควรจะทำความสะอาดผมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องฟังได้
ครับ
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ทุกฝ่ายเลยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี
แต่อย่าอย่าใช้มาเล่นงานฝ่ายเดียวเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยเละพอๆกันถ้าเรื่องแบบนี้
อ่ะ แต่ว่านี่เป็นภาพอัปเดตนะครับนี่คือภาพตอนเที่ยงของวันจันทร์เมื่อวานนี้หมายความว่าตอนเช้าเนี่ยเขาชุมนุมเสร็จภายหลังจากนั้นสองชั่วโมง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ภาพที่เห็นขยะเต็มไปหมดเนี่ยก็หายไปหมด
อืม
นะครับเขาก็เคลียร์คือหมายความว่ามีการเตรียมการภายในสองชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถคืนพื้นที่ทั้งหมด
ครับ ครับ
อืม
นะครับแล้วก็กลับมาคืนถนนนะสภาพ
โอเค
ครับ
ก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิม
ก็เห็นสะอาดเรียบร้อยดีเนี่ยไม่ได้ลำบากอะไร
ภายในภายในสองไม่แปลว่ามันก่อนหน้านี้มันคือหลังชุมนุมอ่ะมันก็ต้องเละอ่ะ
ครับ อ่าอ้าว
ครับ
ใช่ไหมก็มีหน่วยโรงหนังยังต้องมีคนเก็บเลย
อ้าว
ใช่ใช่
ครับ
นะครับ
อ่ารูปต่อไปเลย
อ่ะรูปต่อไป
ครับ
มายังอ่ะมาละ
ฮะ
นี่คืออะไร
อาจารย์ถามถามถึงคุณมาริกาใช่ไหม
นี่ใครอ่ะ
ที่คุณมาริกากับคุณทักษิณก็
เฮ้ย
โอ้นานแล้วนะเนี่ย
จริงๆเขาเคยถ่ายรูปคู่กัน
อืม
ภาพนี้เป็นภาพที่คุณมาริกาเป็นคนโพสต์ในในโซเชียลเน็ตเวิร์กเองนะ
อืม
นานหรือยังฮะ
หลายคนนานแล้วนานแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ยังยังสวยอยู่
อัน เอ
ตอน่นี้ตากแดดเยอะไงช่วงนั้นยังไม่ค่อยตากแดด
อ แหมอาจารย์ อาจารย์จะไปพูดเรื่องสวยไม่สวยคนลำก็ธรรมดา
ครับ ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอืมอืม
ตอนนั้นนะอันนี้เป็นสัจธรรมก็นี่เป็นภาพสมัยที่คุณมาริกายังอยู่ที่
ครับ
ไอ ที วี
อ๋
อา
อ๋อ่
อ
ถ่ายรูปคู่นะแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าจริงๆสองคนนี้เขาก็ใกล้ชิดกันนะเวลาแรกๆคุณมาริกาเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาจะเล่าประวัติความเป็นมาเขาว่าเขาเนี่ยรู้จักคุณทักษิณเป็นอย่างดี
ครับ อื ม
ครับ
นะเราเอาเราเอาภาพเนี่ยขึ้นคู่กัน
ครับครับ
นะครับแล้วก็มีคนก็อภิปรายกันว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องให้เจ้าตัวยืนยันนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็อภิปรายคุยกันว่าเนี่ยคุณมาริกาถึงขนาดเคยไปขอคุณทักษิณนะสมัครเป็นสสนะไทยรักไทย
อ
อืมื
ม
ที่จังหวัดพะเยา
ครับ
แต่ว่าไม่ได้อันนี้ในโซเชียลเขาพูด
ก็เลยไปก็เลยไปสมัครพรรคประชาธิปัตย์
เอ
ก่อนป่ระชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคอะไรของเสนันก่อนนะ
อ เออใช่ใช่ใช่เคยไปอยู่พรรคการเมืองอื่นก่อนแล้วก็สุดท้ายมาลงตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณมาริกานี่เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ อืม
ครับ
รองโฆษกเลยนะครับนั้น
อ่ะ อ่ะต่อไปนะฮะตรงต่อไปนะมีรูปป่ะ
ทีนี้ ทีนี้ ไม่มีรูปทีนี้มันอย่างนี้
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมันมีมันมีภาพภาพหนึ่งที่มีกระเป๋าแล้วมีกล่องเนี่ยหลายสิบกล่องเลยอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม อ๋อเยอะเลย อ่า ครับแล้วก็มีคุณสันทนีนาคพงศ์
อืม
มีการอ้างว่าคุณสันนินาพงษ์เนี่ยคอยคุมกระเป๋าอันนี้อยู่
ครับ
แล้วก็คุณมาริกาก็บอกว่านี่เป็นกระเป๋าเป็นของนักการเมืองหรือเปล่า
อืม
เตรียมตัวจะหนีมีคนพวกแฟนคลับมาดราม่าผมโพสต์ข้อความ
อืม อืม
อืม
ตอบว่าข้างในอาจจะมีเงินสดก็ได้ หรือเป็นเอกสารจาก ดี เอส ไอ เพื่อจะไปทำลาย
ครับ
อืม
อืม
ต้องต้องส่งไปทำลายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เงินสดนี่เขาต้องใส่กันเป็นลังๆเหรอ ผมนึกว่าสมัยนี้เขามีอิเล็กทรอนิกส์โอนได้นะอ่ะ
เออ
แล้วแล้วมีคุณต่อตระกูลด้วยนะ
ฮะ
คุณต่อตระกูลก็โพสต์ต่ออีก
แชร์
แชร์กันยกใหญ่เลย
อืม
ผมผมว่าเรื่องนี้เป็นปัญหามากนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าดังกล่าวนะครับเป็น
อืม อันนี้รูปต่อไปมีไหมรูปนี้
เป็นไม่มีเป็นสัมภาระนะครับส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมเดี๋ยวนะขอโทษทีเป็นของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์
ไม่มี ครับ
และเป็นสัมภาระของส่วนพระองค์ที่จะเดินทางไปในต่างประเทศ
อืม
นะครับอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นเลย
แล้วคนที่โพสต์นี่ ไม่
ไม่อะไร
ไม่ลำบากอันนี้
ก็ตอนแต่
ไปไปโพสอะไรเรื่อยเปื่อยเนี่ย
แต่มาริกาเนี่ยยังไม่ไม่ออกมาขอโทษนะผมผมคิดว่าเวลาแกตั้งข้อสังเกตแบบนี้ถ้าผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะมันอาจจะเป็นการตั้งข้อสังเกตแต่ว่าถ้าผิดพลาดแล้วเมื่อรับโทษจริงๆแล้วก็อยากจะเห็นคุณมาริกาออกมาแก้ข่าวเรื่องนี้
ครับ อืม ครับ อืม เพราะนั้นโพสอะไรก็ตามนะครับถ้าไปละเมิดเบื้องสูงนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะและผิดด้วย
อันนี้ อันนี้ไม่ผิดนะ
ไม่รู้ได้ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่อย่าไปว่าใครกระทันหันอย่างนี้
แต่คนเราไม่ควรโพสต์เรื่องที่เราไม่รู้แค่นั้นนะครับเรื่องง่าย
ใช่ใช่
ไม่ไม่ถ้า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 ผิดพลาดก็แค่ขอโทษ
ๆครับ
อย่างน้อยสุดนะ
ครับ
ก็ขอโทษแล้ววันหลังก็ตรวจสอบเยอะหน่อยอืมอ่ะ
อืม
ครับ
หมดเวลาจัด
นั่นแหละครับ หมดเวลาแล้วเหรอโอ้เวลาวันนี้หมดลงเร็วจังเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราวันนี้เราสามคนและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้ว